หาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ที่อยู่ระหว่างสี่เหลี่ยม 2 อันทำยังไงมาดูกันนะครับ นะฮะโอ้จะหา ABC ยังไงวะเนี่ย ฐานก็ไม่มีสูงก็ไม่มีโอ้โห มันมีหลักการทำพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ดังต่อไปนี้นะครับนี่ นะครับ วิธีการหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเราต้องเติมก่อน นะก็บอกว่า AG นะฮะ AG ยาว 4 BE ยาว 10 ใช่ไหมตัวนี้จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับคางหมูนะ เราจะหาพื้นที่ABC สามเหลี่ยม ABC นะครับเกิดจาก เดี๋ยวเราจะหาสี่เหลี่ยมคางหมูนะสี่เหลี่ยมคางหมูที่ชื่อว่าเนี่ยฮะ AGEB นะครับอันนี้ AGBE แล้วกันนะ เอามาบวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูข้างล่างอีกอันหนึ่งนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูนี้ชื่อว่าอะไรฮะBECD ฮะ อันนี้ BECD นะครับ แล้วก็ บวกกับอุ้ย เมื่อเราได้พื้นที่ทั้งหมดสี่เหลี่ยมทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ยครบแล้วนะเฮ้ยเราอยากได้สามเหลี่ยมทำไงอ่ะ อ๋อรู้แล้วเราก็ต้องมาลบกับพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ เนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ สี่เหลี่ยมคางหมู อันที่3นะครับโอ้โห ซ้อนกัน3ชั้นสนุกสนานเลยนะฮะ สี่เหลี่ยม AG AG อะไร AG CD นะครับ AGCD นะครับ โอเค สิ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมตรงนี้ครับ DE ครับ DE ยาว3นะตรงนี้นะนี่ แล้ว EG ยาว6นะ EG ตรงนี้ยาว6นะฮะโอเค หาความสูงมันให้ความสูงของสี่เหลี่ยม คางหมูมานะครับ ก็สี่เหลี่ยมคางหมูหาจากอะไรครับสูตรว่าไงนะสี่เหลี่ยมคางหมู3อันเลยนะฮะโอ้โหคราวนี้ไอเดียดีมากนะฮะ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็1 2ผลบวกของด้านคู่ขนาน A กับ B มาบวกกันแล้วคูณความสูง h เนี่ยนี่คือสูตรนะครับ1 2ผลบวกด้านคู่ขนานคืออันนี้4อันนี้10 4กับ10บวกกัน ความสูงคือ6นะโอเคคูณ6ไปบวกกับ1 2ผลบวกด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคือใครด้านคู่ขนานคือ10 10กับ7 10กับ7บวกกัน ความสูงก็คือ3นะฮะโอเคแล้วลบกับสี่เหลี่ยมคางหมูใหญ่เลยครับA C D G นะครับ ก็1กับ2ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ4กับ7นะฮะ4กับ7มาบวกกัน แล้วกับคูณความสูงเท่าไหร่ครับทั้งก้อนนี้9นะฮะความสูงคือ9 โอเค อันนี้ก็ได้เท่าไหร่วะอันนี้ตัดได้ตัดไปนะครับ เหลือ3 3คูณกับ14ได้42นะครับ บวกกับอันนี้ตัดไม่ได้นะฮะ อันนี้17 17คูณกับ3 3อะไรฮะ3 7 21นะทด2 3 1 3 4 5 51ส่วน2ลบกับ อันนี้ได้11ใช่ไหม7บวก4ได้11 11คูณ9ได้99 99ส่วน2นะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ส่วน2นะฮะติดลบแน่นอนนะครับ เพราะว่า51มาลบกับ99 99กับ51ลบกันต่างกันอยู่เท่าไหร่8อันนี้น่าจะเป็น48นะฮะ48หาร2มันเท่าไหร่48หาร2ได้2442ลบ24คำตอบก็คือ10อะไรฮะ18นั่นเองโอเค